โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV และมี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์แอด Richman Shop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า สองแสนเก้าหมื่น คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติมเกม ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูถึงขั้นตอนการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับหรือใครสะดวกแอดไลน์แอด Richman Shop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับเราก็โอนเงินและส่งสลิปการโอนเงินเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ไอ ดี ให้กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ ห้าถึงสี่สิบห้า นาทีเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ แปด มิถุนายนนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นวงแหวนเวทตัวป่วนนั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ คูปองนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับมันก็จะระบุว่าพิเศษการันตีเหรียญตัวป่วน สอง ชิ้นทุกๆการเล่น ห้า ครั้งนั่นเองนะครับผมเพื่อแลกเป็นตาเชิญ skin ฮีโร่และก็ skin ในร้านได้นั่นเองโอเคเนาะกิจกรรมนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยแล้วกันนี่นะครับผมพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เนาะในการสุ่มหนึ่งครั้งเราจะต้องใช้คัมภีร์ตัวป่วนในการเล่นนะครับผมหนึ่งคัมภีร์อยู่ที่ ยี่สิบ คูปองเนาะสุ่มห้าครั้งใช้อยู่ที่ ห้า คัมภีร์นั่นเองสำหรับกิจกรรมนี้เราจะมีโอกาสได้รับนี่นะครับผมเป็น skin เนาะเป็น skin ตัวป่วนนั่นเองมีทั้งหมดเจ็ด skin ด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูแต่ละ skin ก่อนเลย skin แรกนะครับผมเป็น skin แกรกนะครับเป็น skin นี้เป็น skin Snow Festival นั่นเองก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับต่อไปนะครับผมเป็น skin ของนาตาย่านะครับเป็น skin ระดับ Legend นั่นเองก็คือ skin นี้ Apocalypse นะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น skin ของซานิกนั่นเองเป็น skin เอ ไอ ซี สองพันสิบเจ็ด นะครับอ่าต่อไปนะครับเป็น skin ยอนนะครับผมเป็น skin ระดับ limited สีส้มนะครับ skin นี้เป็น skin นักเรียนนั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปนะครับเป็น skin ของไอเลนดอร์นะครับผมเป็น skin แวลเลอร์พาร์ทนะครับ ต่อไปนะครับเป็น skin ของเทวนาเป็น skin ระดับ legend นั่นเองคือ skin นี้เนาะซึ่งผมยังไม่ได้โหลด ข้อมูลนะครับผมเลยไม่ขึ้น ต่อไปเป็น skin เอลสุนะครับเป็น skin ทูนั่นเองเป็น skin นี้ อ่าก็ประมาณนี้เนาะทั้งหมดเจ็ด skin นะครับมีโอกาสได้รับนั่นเองนะครับรวมไปถึงมีโอกาสได้รับเป็นเหรียญตัวป่วนด้วยนะครับผมโดยเหรียญตัวป่วนพวกนี้เราไปแลกรางวัลได้นั่นเองนี่นะครับผมไม่แน่ใจว่า skin ยอน skin เอรันดอร์เทวนาแล้วก็เอลสุใช้เท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเป็น skin แกรกจะใช้อยู่ที่ยี่สิบสามเหรียญนะครับผม skin นาตาย่าใช้อยู่ที่สิบแปดเหรียญซานิสอยู่ที่สิบแปดเหรียญนะครับผมแล้วก็ตาเชิญฮีโร่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นฮีโร่เนาะอยู่ที่สิบห้าเหรียญนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมนี้วงแหวนเวทตัวป่วนนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมกันเดี๋ยวผมพามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับผมวงแหวนเวทตัวป่วนนะครับตั้งแต่วันที่แปดมิถุนาถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับผมในการเล่นแต่ละครั้งใช้อยู่ที่ยี่สิบคูปองการันตีเหรียญ skin ตัวป่วนสองชิ้นทุกการเล่นห้าครั้งนั่นเองโอกาสที่เราสุ่มแล้วเราได้รับ skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมถือว่า rate ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะครับผมส่วนเหรียญตัวป่วนนะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Emoji Effect แล้วก็ชิ้นส่วน rune อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองกิจกรรมนี้มาทั้งทีนะครับผมมันก็จะมีแพ็คคัมภีร์ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เนาะผมก็ซื้อเลยนะครับห้าสิบคูปองได้มาห้าชิ้นนะครับผม อ่าจากนั้นนะครับผมผมก็จะมาทำการสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะผมจะสุ่มทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันเนาะสุ่มทีละครั้งนะครับผมไม่รอช้าผมสุ่มเลยครั้งที่หนึ่งนะครับ มาลุ้นกันว่าเราจะได้เหรียญกี่เหรียญนะครับผม โอ้โหประเดิมด้วยเกลือเลยนะครับผมได้เป็นกล่องชิ้นส่วนรูนนะครับผม มาครั้งที่สองนะครับเพื่อนๆมาลุ้นกันต่อ ได้มาสองเหรียญเลยนะครับผมโหถือว่าครั้งที่สองนี่เหรียญออกเลยนะครับ ครั้งที่สามนะครับผม มาลุ้นกันว่าเราจะได้อีกไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ได้ ได้เป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับผมครั้งที่สี่แล้วจะมาอีกไหมนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับผม ต่อไปครั้งสุดท้ายมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมมันบอกว่าห้าครั้งจะการันตีเนาะสองเหรียญ ไม่ได้นะครับผมแสดงว่าไอ้สองเหรียญที่ผมได้ในครั้งที่สองอ่ะคือมันคือการันตีแล้วนะครับผม <laughs> ก็คือในการสุ่มห้าครั้งมันก็จะได้แน่นอนสองเหรียญเนาะแต่ว่าของผมมันออกในครั้งที่สองนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็มารีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับวงแหวนเวทตัวป่วนนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากได้ skin ไหนก็ลองมาดูเนาะว่าแต่ละ skin ที่เราอยากได้เนี่ยมันใช้กี่เหรียญเนาะเราก็ลองสุ่มๆกันดูนะครับผมเพราะว่าสุ่มทั้งหมดห้าครั้งก็อยู่ที่หนึ่งร้อยคูปองเนี่ยคือหนึ่งร้อยคูปองเนี่ยจะการันตีแน่นอนสองเหรียญนะครับผมถ้าเกิด skin นาตาย่าเนี้ยใช้อยู่ที่สิบแปดเหรียญ ก็จะอยู่ที่ เอ่อประมาณ กี่ครั้งอะ สิบแปดเหรียญก็สุ่มเก้าครั้งก็เก้าร้อยคูปองก็ถือว่าราคาค่อนข้างแรงอยู่นะถ้าเกิดซื้อไปเลย น่าจะถูกกว่านะครับผมก็ลองดูเนาะแต่ละ skin อย่างเช่น skin แกร็กเนี้ยมันก็เป็น skin rare เนาะก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับลองตัดสินใจกันดูนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันเนาะมารีวิวคร่าวๆนะครับผมก็ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ